5 4 3 2ไปครับ
จริงๆแล้ว Megachef อยากจะ มีแบรนด์ที่ associate กับคนรุ่นใหม่นะเราพยายามให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาชอบ รับประทานสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ดีกับสุขภาพ แล้วเป้าหมายก็คือว่าดี Megachef มี 7 Product ที่ตอนนี้อยู่ในตลาด แต่ว่าคนไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ฮะก็เลย คือน้องๆก็มี 7 คนพอดีแต่ละคนมี character ของแต่ละซอสก็เลย จับคอนเซ็ปต์มา mix กันแล้วก็ทำให้มีเป็น4EVE แล้ววันนี้ครับผม
ถ้าพูดถึงจุดเด่นของ Megachef
ครับ
คืออะไรครับ
ก็อย่างที่เชฟเรียนตอนแรกนะครับคือเรา ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นซอสอย่างหนึ่งเราต้องคิดก่อนว่าเราต้องใช้อะไรที่มันดีที่สุดก่อนวัตถุดิบที่ดี process ที่ดี ทุกอย่างที่ดีแล้วก็สุดท้ายแล้วก็มาหาเชฟคนนี้นิดนึงครับก็ความพิถีพิถันมากกว่าครับที่เราตั้งใจครับ
ทำไมถึงเลือกเป็น4EVE ครับ
เพราะว่าน้องมี7ท่านนะฮะแล้วก็มี7ซอสนั่นอย่างหนึ่งและอย่างหนึ่งคือว่า เราอยากจะมี branding ที่ associate กับ Gen Z เป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็ คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเลือกอะไรที่ค่อนข้างจะ เน้นคุณภาพอะก็เลย เป็นเป้าหมายอย่างหนึ่ง
เลยครบ character เลย
เป็น character ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เชฟเองนะคะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับ คือจริงๆ ผมมาเหตุผลคือเรื่องของสินค้าของ Megachef คือเป็นอย่างเช่นเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วของเวทีเนาะเป็น วัตถุดิบที่ใช้อ่ะพิถีพิถันขั้นตอนการทำก็พิถีพิถันเหมือนกันก็เหมือนสายที่เชฟเราอยู่ในห้องครัว ทำอาหารจานหนึ่งเนาะตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางกลางทางด้วยต้องใส่ใจทุกรายละเอียดผมรู้สึกว่า โรงงาน Megachef นะครับก็มันไม่ใช่โรงงานเหมือนเชฟคนหนึ่งหลายๆคนอยู่ในข้างในมันทำอาหารออกมาก็ทำให้สินค้าแต่ละตัวออกมานะครับ มีมิติของมัน มันไม่ใช่เพียงแค่เค็มหรือหวาน อันนี้ส่วนตัวเชฟรู้มือนะครับรู้สึก ปัจจุบันที่บ้านผมก็ใช้ Megachef เหมือนกันมีสองตัวเป็นน้ำมันหอยกับน้ำปลาก็ใช้กินทุกวันก็ไม่ได้ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยแค่หนึ่งตัวเข้าไปก็จบละ
เชฟมองว่าสามารถมาชูเชฟได้ดี
ผมคิดว่าเหมือน จริงๆเท่าที่มันสังเกตนะครับ เป็นสายที่เชฟเนาะ ก็รู้สึกว่าเวลาเราใส่เครื่องปรุง Megachef เข้าไปแล้วใช่ไหมล่ะเขาเป็น enhancer ก็ทำให้วัตถุดิบของเรามันดีขึ้นเขาไม่ได้ตัวแทน บางยี่ห้อไม่ได้พูดยี่ห้อไหนนะครับเวลาเราใส่เข้าไปเขาแทน วัตถุดิบของเราไป คือไปเลยอ่ะไก่ของผมก็หายไปเลยอ่ะคืออันนี้คือเหมือนเสริมเขาเรียกว่าเสริมทำให้ไก่รสชาติมันกลมกล่อม อย่างเช่น สมมติผม ทำปลาอะไรเงี้ยของคาวของปลาจะหายไปนะใส่น้ำปลาเข้าไปเนาะมันหอมและน้ำปลาของ Megachef ก็ไม่ใช่กินแล้วเหมือนบางยี่ห้อเราดมแล้วอยากจะอ้วกอ่ะแต่ของ Megachef น้ำปลาคือเวลาดมแล้วมันหอม ก็แสดงว่ามันไม่ได้ใช้สารไม่มีสารเลยแสดงว่าเป็นวัตถุดิบจริงๆที่มาเขาเรียกว่า fermentation 2 ปีมาทำขึ้นมาอะไรเงี้ยก็สถานที่เชฟเราเวลาเลือกเครื่องปรุงเราต้อง รู้ว่าเครื่องปรุงเขาของจริงของปลอมสำหรับเชฟมันรู้สึกว่า Megachef ของจริงก็เลือก Megachef
แต่วันนี้ได้ตัดสินน้องๆว่าเป็นยังไงครับ
คือแต่จริงๆน้องวันนี้ก็เฮฮาเนาะปกติของเชฟมันไม่ใช่วันนี้นะครับอันนี้อย่างนี้มันไม่เคยมีเมื่อก่อนนะครับคือครั้งแรกนะ
ไม่ได้ว่างจานแล้วแบบเครียด
ผม ปกติผมเพียงจานนะเมื่อกี้กับเอาเพียง Megachef แล้วไม่ใช่คือผมรู้สึกว่าเขาเป็น รุ่นใหม่เนาะแล้ววิธีการที่ของเขาสำคัญสำหรับเราที่ว่าเราทำอาหารเราต้อง เหมาะกับทุกรุ่นนะครับก็ผมเท่าที่เขาเรียงจานเรารู้เลยว่าเขาคิดอะไรกันอยู่แสดงว่าเขาอยากแต่งจานที่เหมือน เขาเรียกว่าชีวิตชีวามันตื่นเต้นนะครับเขาเรียกว่า นอกขอบนิดนึงคือไม่ใช่ว่าตามขอบทุกครั้งอะไรเงี้ยก็ผมรู้สึกว่าเราก็ได้เรียนรู้เหมือนกันรู้สึกเก่งนะคนนี้ก็ไม่เก่งนะโอเคเลยนะคือมีลูกเรือที่ดีครับผม
มีความคิดสร้างสรรค์
มีความสร้างสรรค์
ที่แตกต่าง
ใช่ครับ
มีเมนูเชฟรังสรรค์เมนูอะไรที่แปลกใหม่ เมนูแปลกใหม่
เมนูแปลกใหม่ของ
ของวันนี้ทุกคนเคยได้ชิมไหมมาคลองใช่ไหม ใช่ครับจริงๆจริงๆน้ำปลาร้าของ Megachef ก็ เขาเรียกว่ากลมกล่อมหอมผมส่วนตัวเคยชิมแล้วอร่อย เลยครับผมคิดว่าจริงๆสมัยนี้ทั่วโลกนะครับเขาฮอตการใช้ของเราถ้าเป็นขนม หวานเกินไปสมัยนี้คุณไม่อยากกินหวานเกินไปแล้วมีเค็มตัดนิดนึงนะจะรู้สึกว่ากินต่อได้ผมคิดว่าคอนเซ็ปต์นี้มันดีพอสมควรนะครับ
ที่ผ่านมายอดขายของ Megachef เป็นไงคะ
ก็เติบโตต่อเนื่องครับไปเติบโตตี
แต่ยิ่งรอบนี้มีน้องน้องมาเอ็กด้วยก็
ก็ เป็นตัวช่วยได้ครับได้ดีครับ
แต่ของเรานี่เป็นเกรดพรีเมียมใช่ไหมคะ
ใช่ครับพรีเมียมแล้วก็จริงๆแล้วในการอาหารจานหนึ่งเราใช้ซอสตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนเนาะจริงๆมันไม่ได้แพงในจานแล้วก็ทุกจานมันมีซอสอยู่เราควรจะเลือกของที่ดีแล้วก็ดีกับสุขภาพว่าไม่เป็นไร
งั้นควรใส่แค่ตัวหนึ่งก็พอ ไม่ต้องใส่อะไรตัวเพื่อให้อร่อยนะอย่างเช่นอาหารไทยเท่าที่ผมรู้คือสมมติเค็มเกินไปเติมน้ำตาลใช่ไหมหวานเกินไปเติมเกลือใช่ไหมอันนี้คือเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมจริงๆเหมือนคุณกรอบอยู่แล้วแหละแต่ว่าระยะยาวใช่ไหมสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าของสินค้าของ Megachef คือเวลาเราใส่หนึ่งตัวเข้าไปคุณจบเลยอะ ง่ายๆคือผมกินประจำนะคือเอาปีกไก่ หมักกับ Megachef น้ำมันหอย ผมหมักแค่1 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บใส่ air fryer อร่อยเลยคือไม่ต้องใส่อะไร
อ๋อหมายถึงว่ากะเพรา บางคนนี่ใส่ครบเลยนะครับ น้ำซอส น้ำปลา ซีอิ๊วหวานน้ำหอย
น้ำตาลเกลือน้ำมันหอยผงชูรส
จะร้อน
เยอะแยะมากมายครับผม
อันนี้เราเน้นตลาดในประเทศหรือต่างประเทศ
จริงจริงๆเน้นทั้งสองตลาดแต่ว่าเป้าหมายจริงๆแล้วอยากให้คนไทยทุกคนได้สัมผัสของที่ดีมากกว่า แต่ว่าพอผมส่งไปเมืองนอกตอนนี้ผมก็ส่งไปมา 40 ประเทศนะก็ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเชฟฝรั่งแล้วก็คนไทยที่ในพวก fine dining ร้านอาหารก็จะใช้กันเยอะครับ
อันดับ1 2 3ของต่างประเทศ
ก็ออสเตรเลียแล้วก็อเมริกายุโรปประมาณนั้น
ในชนิดต่างๆของเราอันไหนที่ตัวไหนขายดี
ตอนนี้อะฮะน้ำปลากับซอสหอยฮะน้ำปลากับซอสหอย แต่ซอสหอยขายดีครับ
และในต่างประเทศนี่คู่แข่งขันเป็นยังไงคะ
โอ้ก็ทุกประเทศมีซอสหมดนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่มีโรงงานไหนหรือบริษัทไหนที่ใช้ของแท้ๆมาทำทั้งหมดผมเป็นโรงงานบ้าๆโรงเดียวที่เอาของแท้ๆมาทำเอาหอยจริงๆมาทำเอาเห็ดจริงๆมาทำส่วนใหญ่เขาจะช่วยด้วย flavor booster อะไร enhancer อะไรประมาณเนี้ยก็ส่วนใหญ่ใช่ครับ
เคยเห็นเมกาเชฟไปอยู่ในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนี่ยเราต้องการสื่อสารอะไรไปถึงคนโลกคุณไหมครับ
เห็นที่ไหน <laughs> อันนี้ยังไม่ออกฉายใช่ไหมฮะ ยังใช่ไหมฮะขอปิดเป็นความลับใช่ไหมครับ
ให้ติดตามดีกว่า
แต่เป็นความลับแล้วกันครับอย่าติดตามดีกว่าครับ
แล้วก็อยากจะถามจากนี้คือเมกาเชฟจะมาเรื่อยๆเลย
ก็ถ้าเชฟวิแมนมาผมก็มา
โอ้ครับ
มีโปรเจกต์แบบ
ก็ค่อยๆคิดอะไรจริงๆแล้วก็เป็นอะไรที่ next generation ใหม่ๆก็จะคิดอะไรที่มันมี creativity หรือมีความสร้างสรรค์เนาะเราก็พยายามสร้างสรรค์ให้แต่ว่าการที่เรารับรสชาติของซอสเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราต้องคลุกทุกครั้งบางทีอยู่ในจานอาหารเราทุกจานก็ได้ชอบเลยสัมผัสเลย ก็สามารถรังสรรค์ในสิ่งที่ต้องการได้
พูดถึงผลิตภัณฑ์หน่อยครับเห็นมีบางผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตอนปัจจุบันนี้เช่นบางคนเป็นวีแกนบางคน
ครับ
แพ้กลูเตน
จริงๆจริงๆตรงไปเมืองนอกมีหลายชนิดมากนะแต่เมืองไทยเนี่ยก็จะมี ทุก product ที่เราทำเนี่ยจะเป็น gluten free ทั้งหมดจากโรงงานเป็น gluten free factory ก็คนที่แพ้กลูเตนสามารถรับประทานได้ได้หมดแล้วก็จะมีช็อกเป็นวีแกนนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเราจะสนใจเรื่องพวก สายกรอบภูมิแพ้มากกว่าอยากให้ทุกคนได้สัมผัสตัวเราต้องไว้
ก็คือไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลใช่ครับ
แล้ว
อ๋อก็ผมว่าเราเพิ่งเริ่มเองครับเพราะว่าจริงๆในไอเดียผมยังมีผลิตภัณฑ์ เป็นเยอะเลยครับที่เรา
เยี่ยม
develop ครับแล้วก็ให้เชฟแมนชิมตลอด
แน่นอนครับ
โอเคค่ะฝากเลยค่ะฝาก
เอาฝากหน่อยครับฝากผลิตภัณฑ์ให้หน่อย
ก็ฝากผลิตภัณฑ์ Megachef ตัวเล็กๆไว้ในใจทุกคนนะครับ
เชฟมีการขายอะไรไหมคะ
สำหรับเครื่องปรุงเนาะเราควรใช้เครื่องปรุงหมดแล้วที่บ้านหรือร้านอาหารเนาะ
ค่ะ
คือบางครั้งไม่ต้องเอาราคาเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับจริงๆบางครั้งเราใช้วัตถุดิบที่ถูกมากๆมาทำนะครับหลังจากเราเติมนี่เติมนั่นเติมนี่เติมนั่นแล้วใช่ไหมราคาเหมือนกัน
ค่ะ
โซ่เสียเวลาด้วยเสียพื้นที่เก็บด้วยโซ่ผมคิดว่าเราถึงเวลาแล้วเวลาเลือกเครื่องปรุงนะครับต้องเลือกเครื่องปรุงที่ดีที่สุดสำหรับเรา ใช่เขาเรียกว่า wellness being well being นะครับที่สุขภาพที่หนึ่งเนาะ อันนี้คือ Megachef นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้น้อง ให้น้องกิฟต์